สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับ ในที่สุดเราก็ได้เห็นน้องฮิปโปแล้วนะครับ พี่น้อง เป็นนางขาอยู่ด้นเติบครับ ตอนแรกน้องอยู่มุมนี้นะครับ แนมบ่เห็น รอบนี้มารอบนี้น้องไปอยู่มุมนั่นนะครับ ซูมกล้องก็พอจะเห็นนะครับ นี่ฮิปโปน้อยนะครับ
ตื่นคนบ่มีหลีเลยนะ
วันนี้คนเยอะนะครับ แม่พาน้องไปหลบอยู่มุมนู้น <laughs> ดำน้ำนะครับ มักเวลาหูเพิ่นดิ้นแม่ติ๊ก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 แต่เป็นช่วงเวลาที่น้องขึ้นมาย่างเล่นน้องก็จะเด้งนะครับแล่นติ๊ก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 นะครับ ในอายุแค่10วันเท่านั้นนะครับ ต้องรอให้น้องมีอายุประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับน้องก็จะมีความคึก ความเดด ความดิ่ง ความเด้งนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเพิ่งได้แค่10วันนะครับ อายุของน้อง และพรุ่งนี้นะครับเฮาก็สิได้บทสรุปนะครับ ว่าน้องจะมีชื่อว่าอะไร มื้ออื่นนะครับเฮาสิได้บทสรุป น้องฮิปโปโปเตมัสนะครับ ตัวนี้เป็นฮิปโปโปเตมัสนะครับ ขนาดของพ่อกับแม่เพิ่นก็ใหญ่เป็นตันพุ่นล่ะครับพี่น้องหนักเป็นตันนะครับพ่อกับแม่เพิ่นนี่คือใหญ่กว่างัวกว่าควายบ้านเฮาครับ เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นฮิปโปโปเตมัสใหญ่นะครับ พันธุ์ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ฮิปโปแคระนะครับ สายพันธุ์ฮิปโปแคระก็จะมีน้องหมูเด้งหมูด้วงนะครับ ที่น้องคากินะครับนะในสวนสัตว์ขอนแก่นสวนสัตว์อุบลสวนสัตว์เขาเขียวนะครับ นั่นคือจะเป็นฮิปโปแคระนะครับ แต่นี่คือฮิปโปโปเตมัสนะครับ พันธุ์ใหญ่เลยนะครับมาแล้ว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 
มาทางนี้ไหน
โอ้ยไม่มา เอาเอาเอาลุ้นครับลุ้นบ่เพิ่นสิมาบ่ไม่มาครับ คือตอนนี้ลุ้นว่าแม่เพิ่นสิพาลูกขึ้นย่างมาบ่นะครับ พี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นพาย่างเพิ่นก็ย่างนะครับ แต่ตอนนี้แม่พานอนครับมื้อนี้คนมาหลายครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ พี่น้อง ปกติก็เป็นวันหยุดปิดเทอมของน้องๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดงานนะครับ ก็เลยบ่ได้พามาชมนะครับ แต่มื้อนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ วันปิยะ 23 ตุลานะครับ ก็เลยมีเวลาพาลูกพาหลานมาเยี่ยมมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับ คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับ วันนี้บ่าวโทนก็รอนะครับ ขอเพิ่นถ่าย8นาทีครับ <laughs> ขอถ่ายคลิป8นาทีนะครับ เอาเห็นแล้ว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 นั่นไงน้องเอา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  โอ้ยแม่เพิ่นครับ ไงอีหลีครับเอามาแล้วมาแล้ว หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาหา FC แล้ว
เห็นไหม เห็นลูกมันไหม
มันอยู่ตรงนู้นไงอยู่ตรง ที่หนูเห็นตัวใหญ่ๆ ดำน้ำอยู่
ดำน้ำลงไปแล้วครับ น้องดำน้ำลงไปแล้ว
ฮิปโป โอ้ยบังหนู
ช่วงนี้เป็นช่วง กระแสนะครับช่วงไวรัลของน้องหมูเด้งนะครับเฮ็ดให้ฮิปโปสวนสัตว์แต่ละสวนสัตว์นะครับ คนให้ความสนใจนะครับ ลูกฮิปโป และที่สำคัญคือน้องกำลังเกิดได้10 มื้อเองนะครับพี่น้อง นี่ กำลังใจล้นหลามครับ FC ศรีสะเกษนะครับ และ FC ทั่วประเทศนะครับให้กำลังใจกับน้องฮิปโปโปเตมัสนี่หูติ๊ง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  เวลาเพิ่นสั่นหูไปตะเบิ้งไปตะเบิ้งนะดำน้ำอีกแล้ว ดำน้ำลงไปอีกแล้วครับ น้องฮิปโปโปเตมัส โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับก็เลยต้องนอนแช่น้ำ แม่บ่พาลูกขึ้นบกเลย
ไหนอ่ะนั่นข้างในอ่ะหมูพ่ออ่ะมองเขาเล็ก
มาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้ว
ใส่ให้แม่คุยก่อน ตายมันกันเลย ให้ต้องตาเข้าไปดู ไม่เห็นเลยมาโผล่จากไหนได้ยัง
เดี๋ยวจะหาเวลามาถ่ายน้องบ่อยๆนะครับ FC แฟนคลับรอติดตามได้เลย ตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับพรุ่งนี้ก็มีชื่อแล้ว
น้องมาโผล่มาเลย นี่มันโผล่ เดียวอุ้ย มันโผล่มาคือ
แต่ลาเปียเห็นอะไรยัง
ดำน้ำอย่างเดียวเลย
อุ้ยไงลูกมันว่ายน้ำ
ส่งให้กูด้วย
อุ้ยเรียกมันขึ้นมาเนี่ย เอาเรียกมันขึ้นมา
ขนมมันอีกเลย
ต้องตาเห็นยัง
มันยางเนี่ยวะ
เห็นยังคะ
ไปดูห้องรถ
ห้องรถมีอะไร
อันนั้นเนี่ย
ไปกระบะในห้องคิดละ อาเปียเห็นยัง
มองแล้วมันเนี่ย
อะไรมีอะไร
ที่โป่งไง ตัวหน่อย มีตรงขวาน ซื้อหินอีกเหรอเจอ
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่โผล่มาเลย
ดำน้ำเก่งขนาดเลยครับ ดำน้ำเก่งมากโผล่มาแล้วโผล่มาแป๊บเดียวก็ดำลงไปคือเก่านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาการดำน้ำนะครับ
แล้วมันมาขอกู
แต่ว่าแม่เพิ่นดำได้โดนแฮง แต่ว่าลูกดำลงไปแป๊บเดียวก็โผล่แป๊บเดียวก็โผล่นะครับ
มา
สงสัยว่า EP นี้เราจะไม่ได้เห็นน้องขึ้นมาวิ่งเล่นนะครับ ต้องมาเบิ่งแต่เช้านะครับพี่น้องช่วงที่กินอาหารนะครับช่วงที่แม่เพิ่นกินหญ้า
เห็นฮิปโปไหมล่ะ
เราจะได้เห็นเพิ่นนะครับ เฮ้ยใครเนี่ย ใครนี่ หมูหลุม หมูหลุมมาดูหมูเด้ง
เห็นไหม เห็นฮิปโปไหม ไหนเห็นลูกมันไหม
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ขึ้นมาหน่อย <laughs> น้องเพิ่นอยากเห็นเอิญเลย ขึ้นมาหน่อย
<laughs>
<laughs>
เห็นไหม
กันลูกไว้อย่างเดียวเลยครับ
ตัวใหญ่ น้องหมูเด้ง
บังลูกไว้อย่างเดียวเลย
น้องหมูเด้ง เรียกน้อง
สงสัยน้องเราจะได้เห็นแค่นี้นะครับวันนี้เราจะได้เห็นน้องแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ถือว่าได้มาถึง ขอบสระบ่อน้องฮิปโปโปเตมัสตัวน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องมีซื้อก่อนครับมืออื่นมือฮื้อหรือว่ามีเวลาเดี๋ยวบ่าวโทนจะมาถ่าย น้องให้เบิ่งอีกนะครับมาโอกาสหน้าอาจจะได้เห็นน้องเด้งนะครับดิ้ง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 นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องฮิปโปโปเตมัสตัวน้อยด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ